สวัสดีครับมาพบกับกระดานที่หนึ่งนะครับการแข่งขันหมากฮอสออนไลน์ โอเคนะครับเราขึ้นไปเราเป็นฝั่งเดินหลังนะครับ <coughs> เราเป็นฝั่งเดินหลัง ใช้หมากสีสันสดใส <laughs> โอเค ขึ้นไปเอ้าลืม ลืมเลยนะครับเลยเดินตัวนี้ไปเลย เป็นสามเรียงเลย สามตัวเรียง หนึ่งมาห้านะครับ เขาก็จะเดินรออันนี้เป็นสูตรสำเร็จของแต้มอีห้อยนะครับ สูตรสำเร็จของแต้มอีห้อย ทีนี้ขึ้นอยู่ที่เราแล้วเราจะเลือกเดินอะไรนะครับ สำหรับสำหรับฝั่งคว่ำฝั่งหงายนะครับ สิบเอ็ด สิบหกลองดู เดินหลบออกไป ยังไม่อยากให้เขาเข้าฮอตได้นะครับ แต่ฝั่งเรารู้สึกว่าจะเสียเปรียบ แล้วทีนี้งานนี้ โดนกินฟรี เข้าฮอตไปก่อน ขึ้นไป เดินเส้นให้กิน เอา เราเอาฮอตกินดูสิ เขากลัวเขาโดนฆ่าฮอตนะครับเขาเลยเส้น ทีนี้เขาเข้าฮอตไม่ได้นะ เอาเส้นอีกนะครับ เอาเข้าฮอตทีนี้ มานี่ครับ เตรียมค่าฮอต เอาเรียบร้อยนะครับ <laughs> ถ้าเดินลักษณะนี้ก็เรียบร้อย โอเค คราวนี้เราเดินก่อนนะครับ เราเดินก่อน โอเค อืม เป็นโจรเหรอ จะออกโจร จะออกโจร ไป ผมยังไม่เคยลองรับหมากนี้นะ <laughs> ถ้าแพ้มาอย่าว่านะครับ หมากนี้ไม่เคยแกะนะครับ จังหวะที่เดินแปดสิบสองออกไปทรงนี้ ยังไม่เคยถอดเท่าไหร่ จะมาตัดเรา อืม ขึ้นมาครับ คนนี้เดินดีนะครับ เดินดี ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ยังไม่แน่นะครับ เกมนี้ไม่รู้ออกหัวออกก้อย ยังไม่แน่ ต่อไว้ เรากินฝั่งไหนดี กินไปนู่นเลยนะครับ สามต่อสามน่าจะเสมอนะครับเกมนี้ สุดยอดเขาเดินดีมากนะครับ กินคนละตัวไปเลย โอเคสำหรับเกมนี้ สวัสดีครับมาชมกระดานที่สามที่สี่นะครับ กระดานที่สามที่สี่เราเป็นฝั่งเดินก่อนนะครับ กระดานนี้ โอเค เมื่อสักครู่เจอรูปแบบเดินแปดสิบสอง ยากเหมือนกันนะครับ นานเอามาอีกแล้ว <laughs> เฮ้ยทำไมเหมือนเดินเหมือนคนเมื่อกี้เลยนะครับ อืม ลองเดินสามสองยี่สิบเจ็ดดู เมื่อกี้เดินออกมาไม่ดีเลยนะ เดินยี่สิบสี่ยี่สิบ ออกมาไม่ดีเลยครับ คราวนี้เดินยี่สิบสี่ยี่สิบดู เดินเหมือนคนเมื่อสักครู่นี้เลยครับ ออกจะเป็นทรงโจร เป็นทรงโจรทรงโจร มาครับรอลุ้นอยู่ <laughs> เขาจะเดินอะไรต่อไป มาแล้ว ฉีกออกไป ต่อไม่ได้นะครับ เขาต่อสิบห้าสิบแปดไม่ได้ เพราะจะโดนกินสองหลัง หมากมันค้ำไว้อยู่นะครับ โอเคครับ อืมไปเข้าฮอตครับ น่าจะหมดตัวเดินแล้ว ทางด้านตัวหงาย กินมา เอ่อ เข้าฮอตไป หงายเริ่มยากนะครับ หงายเริ่มยาก แต่ก็ยังเดินได้อยู่ ไป เรื่อยๆ มีหนึ่งมาห้า มีที่มีโอกาสฆ่าฮอตออกเขาไม่เดินแล้วครับ เขาหยุดไปแล้ว ฝั่งคว่ำเดินก่อนทีนี้ โอเค เราเป็นเดินหลัง อืม เขาเป็นมาตรฐาน เราฉีกออกไป เป็นมาตรฐาน ตัดนะครับ ฉีกออกมา ขึ้นไปครับผม อืม สองใจ จะไปสิบสี่หรือไปสิบสามดีนะครับ ออกมาครับ เตรียมยิง คู่แข่งคนนี้เดินเนียบเลย เนียบในที่นี้คือเดินช้าเลยครับทีนี้เขา อาจจะเป็นคนละเอียด นะ โอเคนะครับต้องขออภัยท่านผู้ชมที่ชอบเกมเร็วๆนะครับ <laughs> ต้องขออภัย ที่ชอบเกมเร็วๆ ไปครับอ๋อ ยอมแล้วนะครับโอเคครับสำหรับชุดนี้สี่เกมนะครับโอเคครับ